เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Dragon Ball Z Dokkan Battle วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีในการกำราบ Red Zone ใหม่ล่าสุด คือบอกเลยว่า Red Zone ที่มันอัปเดตมาใหม่ใน part สองเนี่ย ก็มันเป็นความยากที่ยากขึ้นมามากจริงๆ แต่ก็ยากขึ้นมาเพราะว่าศัตรูเลือดเยอะตามที่ตัวละครใหม่มันเก่งกันแหละ เพราะว่าตัว สิบ ปีเบจิโต้เนี่ยมันทำให้แบบทุกด่านกลายเป็นกระสอบทรายชั้นดีไปเลย แล้วถึงแม้ต่อให้เอ่อ Red Zone ใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเบจิโต้ก็ยังเตะด่านพวกนั้นน่ะให้เป็นด่านกระสอบทรายได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นยังไง เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมานำเสนอวิธีนี้กัน นั่นก็คือให้พี่เบจิโต้นะครับทำการ nuke ลูกแก้วตอนเคาน์เตอร์ ขณะที่ว่ามันกำลังยั่วยุอยู่ จะเห็นได้เลยว่าถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ย ต่อให้ด่านจะมีเลือดประมาณ หกร้อย ล้าน สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน อย่าง Red Zone บิล Red Zone ฟรีเซอร์ของโกคู Story Edition เนี่ย ก็ไม่สามารถรับ damage ของเบจิโต้ไหวแน่นอน เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เดี๋ยวผมจัดทีมใหม่นะครับ ผมจะจัดให้แบบทุกคนสามารถจัดไปตามได้ เพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเบจิโต้สิบ ปีก็อาจจะแบบ จัดทีมเหมือนผมไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองดู เอาเป็นทีมโกฮังเวอร์ไวแดงก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็น่าจะใครหลายคนน่าจะสุ่มออกได้อยู่ เป็นตัวละครที่เพิ่งวนกลับมาในเซิร์ฟเวอร์เราด้วยนะครับ อยู่ไหนวะ ผู้นำพลังขึ้นเต่าเนาะ ก็ใช้เป็นทีมโกฮังเบอร์ไวที่สามารถนำให้มันเอื้ออำนวยกับผู้นำตัวเพื่อนอย่างเบโต้สิบปีได้ อ่ะผมจะใส่โกฮังไป ผมจะใส่ตัวละครที่เน้นเอาตัวรอดนะครับ หลักๆแผนการเราก็คือยื้อเวลาให้ตัวเพื่อนเนี่ยได้ stack แล้วก็รีบเข้า turn ห้าแปลงร่างเป็นเบโต้นะครับดังนั้นก็ต้องหยิบตัวละครที่มันสามารถหลบหลีกการโจมตีได้หรือว่าถึกๆหน่อยช่วงต้นเกมก็จะดีนะครับ ก็จะมีพวก หก ปีที่ว่ามีหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะเอาไปหลบได้ มีโกคูล่าง สาม ตัวนี้นะครับที่เล่นช่องหนึ่งก็ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเกมเอาไปก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นใครดีเวกต้าไปก็ดีนะ เอาไปแบบเผื่อมันจะได้ฟิวชั่นพร้อมเบเกโต้ไงยืนเท่ๆกันไป ซ้อมไว้ซ้อมเผื่อได้โกเกต้า part สอง เอาเวกต้าเขียวไปนะครับ แล้วก็จริงๆที่เหลือก็ใส่เป็นใครก็ได้นะ เพราะเรามีตัวละครแบกช่องหนึ่งแล้วไง คือเรามีเป็นแบบพวกโกคูสามกับหกปี แล้วก็โกคูนาเมกกันแล้วอ่ะมันก็เล่นช่องหนึ่งได้หมด ที่เหลือก็ใส่เป็นใครก็ได้แล้วไม่ได้อะไรมากนะครับ เน้นตัวละครที่มันยืนด้วยหน้าแข้งตัวเองก็จะดี อ่ะผมใส่เป็นโกคูสาม อี ซี เอ แล้วกันนะครับโกคูสามเหลือง ทีนี้ก็ได้ทีมแล้วนะครับ แล้วก็ไปหาตัวเพื่อนเป็นเบโต้สิบปี ที่แบบว่าขอ full power นะครับ ดาวรุ้งลิงก์สิบ อัพเบิลนำก็จะดีมากนะ โอเคสวยเบิลยี่สิบห้า ลิงไม่สิบทุกลิงไม่เป็นไร เอามาได้อยู่ครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ทีนี้เราจะใส่เป็น support mem เพื่อเป็นตัวช่วยในการดึง damage ของเบโต้สิบปีนะครับ ผมใส่ไปอันนี้ที่จะ buff ให้กับโกคูแฟม เอ ที เค Defense บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร่างต้นของเบโต้สิบปีเนี่ยมันติดใน cat ของโกคู Family นั่นเองนะครับ มา ผมจะมา test ใน red zone ที่มันมีเลือดเยอะมากๆเลยก็คือ red zone บิลของ Goku Story Edition นะครับ เลือดมันประมาณ หกร้อย ล้านที่ผมไปดูมา แล้วก็มีแค่ phase เดียวด้วยนะครับ ของฟรีเซอร์ที่เราเล่นกันในคลิปรีวิวโกคูนาเมกอะ ของฟรีเซอร์อะมันเลือดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน เนาะแต่ว่ามีสอง phase ไง ซึ่งมานะครับ โอ้ เปิด turn สวยมากๆนะฮะ การที่ว่าตัวเพื่อนดาวรุ้งโผล่มา turn แรกเป็นอะไรที่ดี จะได้รีบ stack กันไปนะ เนี่ย turn อย่างเงี้ยสวยมากเลย มีตัวละครช่องหนึ่งให้แล้วนะครับ แล้วก็เบเกโต้ผมมา turn แรก มา ถือว่าเป็นคลิปที่ว่าแบบเผื่อเป็นแนวทางผ่านด่านไง ผมก็กะจะเดี๋ยวค่อยทำแบบเป็นผ่านด่านทีละด่านนะ red zone ใหม่อะแต่ว่าแบบเออขอทำคลิปง่ายๆแล้วกัน ผ่านคลิปรีวงรีวิวมาเยอะแล้วมันเหนื่อยอยู่ก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับทำเป็นคลิปพวกนี้แทน ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ โกคูเล่นช่องหนึ่งไปเลย แล้วก็ให้ตัวเพื่อน stack อะไรไปให้เต็มที่นะครับ นะ ไม่ต้องไปอะไรมาก ช่วงนี้ก็คือน่าจะทำอะไรบิวได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เลือดมันเยอะมาก เลือดมันเยอะไม่พอนี่ลด damage ก็มีนะครับ มี damage reduction หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์อีกนะ เพราะเรารีบไปมันก็ไม่ดีนะ ไอตัวเนี้ยความสามารถของบิวเนี่ย ถ้ามันเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว มันจะเพิ่ม damage ตัวเองนะครับ มันจะทำการเพิ่มให้ damage ตัวเองแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือมันจะตีแรงขึ้นมากๆ แล้วมันก็จะไม่ดีต่อฝ่ายเราเท่าไหร่ ดังนั้นก่อนเราจะทำให้มันเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ ต้อง set set ทุกอย่างให้เตรียมรับมือกับบิวให้ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้มันยังเลือดไม่ต่ำ มันก็ถือว่า damage แรงมากแล้ว ยิงไม้ตายแรงมากๆนะครับ นะ เลือดต่ำเมื่อไหร่คือถ้าคุณไม่ใช้ item หรือว่าตัวละครมันไม่ได้หลบ หรือว่าไม่ได้ลด damage ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน็อกแน่นอนนะพอไม้ตายแม่งตีคีได้อีกนะครับ นะแต่มันก็มีวิธีรับมือแหละเออทีมสมัยใหม่มันเล่นไหวอยู่แล้ว ยืมเพื่อนเล่นก็เล่นไหวเนี่ย ยืมสิบปีมาเล่นก็เล่นได้ แค่แบบคุณต้องหาวิธีทางในการชนะให้ได้อะ มันอาจจะดูลำบากหรือว่าดูโกงเกินไปดูเลือดเยอะอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับเชื่อผม ถ้าเราหาวิธีได้มันก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวหนึ่ง turn ก็ได้ไปแล้วหนึ่งหลอดนะครับ อันนี้มันเลือดหกร้อยล้านไงต้องเข้าใจว่ามันต้องถึกหน่อย แต่ก็ได้แล้วหนึ่งหลอดนะ ถือว่าไวอยู่นะครับ โอเค ยื้อไว้ยื้อไว้ โดนไม้ตายปะเนี่ย น่าจะโดนนะ โอ้มันไม่ใส่ใส่ มันไม่ใส่ใส่ไอ้สองคนแรก ถ้ามันใส่โกเอต้าเขียวของเราเราตายก่อนนะครับเนี่ย ตัวนี้มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นถ้าเทียบกับเพื่อนๆสองช่องแรก อืม โดนหรือเปล่า ไม่แน่ก็อาจจะไม่โดน ถ้าไม้ตายเลยก็ได้นะครับ ผมคิดว่า โอ้โห แม่ง ผมคิดว่าเรายื้อไป turn ห้าตอนมันเลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้พอดีนะ อันนี้ไม่น่าทันแล้วหกแสนเก้าเอ้ยยังรอดอยู่ว่ะ ไอ้เหี้ยยังจะรอดอยู่เนี่ย เกือบตาย โอ้โห เหลือเชื่อ โกฮังได้ standby เลยทีนี้ เอาบันเทิงละมึง ไป standby ก็ standby ไปครับ โกเกต้าเขียวรอดอยู่ว่ะ นะสุดท้ายแล้วมันก็ต่อให้มันแพ้สีใช่ไหมมันก็ตีคีอยู่แล้วว่าไอ้ด่านเนี่ยก็เลยโดนแรง ก็เลยจะเน้นเวลาศัตรูมันตีคีได้อะเราต้องเอาตัวละครลด damage เข้าแลกเว้ย ชนะสีจะเริ่มไม่ได้ส่งผลอะไรแล้วเรื่องของการติดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีผลและเวลามันด่านแบบตี critical ใส่เราได้ยังดีที่เมื่อกี้ไอตัวของเกวต้าเขียวมันก็มีลด damage มาให้ติดตัวอยู่เนาะหลังยิงก็บวกเพิ่มอะไรของมัน มันก็เลยจะ รับได้นะครับไม่ถึงขั้นแบบตายทันที เป็นเพราะว่าทีมเราเลือดเยอะแหละเมื่อกี้ก็หกแสนเก้าอ่ะถ้าเป็นทีมสมัยเก่าก็ตายไปแล้วครับ ทีมสมัยเก่าๆเลือดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เลือดมันแค่ประมาณหกแสนห้าแสนอะไรเงี้ยสมัยใหม่นี่เริ่มแบบไปเจ็ดแสนแปดแสนง่ายๆแล้วครับ อืมนั่นแหละ ทีมมันเลือดเยอะก็ลองรับท่าไม่ตายกับด่านใหม่ๆได้ไง ถ้าเป็นเมื่อก่อน one shot ตายไปแล้วครับอันนี้ก็ ทีมสมัยใหม่ครับ เราตายไปเลยก็ได้นะจังหวะนี้เรามีชุบจากหกปีโกคูอยู่นะครับ ถ้าไอโกคูไซยะสองแปลงร่างตรงนี้โดนอัดไม้ตายก็ถือว่าเจ๋งเลยจะได้เข้าทางเรา ก็จะให้มันชุบไปเลยก็ได้ไม่เป็นอะไร นะครับ ขอแค่เรายื้อแบบไม่ให้เราตายในตอนนี้ก่อนน่ะให้เราไปเข้า turn ห้าก่อน เพราะถ้าเข้า turn ห้าเบเกโต้ฟิวชั่นเมื่อไหร่ก็คือจบเลยนะครับเราไม่เจ็บ เพราะเรามีกด active เพิ่ม defense หลักล้านยังไงก็ไม่ตาย บิวไม่ตายมา ไม่ใส่ โอเค ทีเนี้ยลำบากแล้วเราเลือดต่ำไงลำบากแล้วครับ จะรอดยังไงดี อ่ะโกคูฟ้าก็เล่นเหมือนเดิมแบบนี้นะฮะ โกคูฟ้านี่คือตัวละครแบกแท้งของเรานั่นเอง จะขาดไปก็ไม่ได้นะฮะเลือดมันน้อยว่ะมันจะแทงไม่ตายไหวปะเนี่ย อาจจะไม่ไหวนะทุกคนผมว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่ะเก็บบอลไป ให้เพื่อน stack ต่อเดี๋ยวกลับมารอบใหม่ก็ได้แปลงร่างแล้วแต่จะอยู่ถึงหรือเปล่านี่แหละประเด็น จะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับ item เราเก็บไว้เพื่อการนั้นเท่านั้น โอ้โหเลือดมัน เราเปิดมาผิดไปหน่อยแล้วเปิดมาโดน damage หนักเกิน ถ้าเราเปิดมามีเลือดมากกว่านี้ก็คงจะเล่นต่อไหวอยู่นะครับ จะว่าไปไม่โดนจริงเหรอ ไม่โดนอัดหน้าจริงดิตีมาเยอะขนาดนั้น ไม่โดน <laughs> ตีช่องหนึ่งโคตรเยอะไม่โดนอัดหน้าเฉยเลยเลยวะ เพราะถ้าโดนนี่น่าจะตายได้เหมือนกันนะครับลด damage โกคูสามหลังจากผ่านไปหนึ่ง turn ก็จะ ไม่ได้แบบโดนหลักสิบแน่ๆแล้วล่ะน่าจะขึ้นหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมารอลุ้นกันต่อว่าจะรอดจากจังหวะ turn นี้ได้ไหมถ้ารอดได้ก็ดี รอด turn นี้ได้ turn หน้าก็มีชุบจากหกปีอยู่ รอด turn นี้ได้เท่ากับว่าเราได้ฟิวชั่นเบโต้ครั้งต่อไปแน่นอนนะครับ ต้องรอดให้ได้ฮะระหว่างนี้เพื่อนติดเบิ้ลเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ ถือว่า สุดยอดใช้ได้ ยิ่งไม้ตายเยอะยิ่งดีครับ เนี่ยระหว่างที่ก่อนเราจะฟิวชั่นเนี่ยก็ได้ไปแล้วสามหลอดนะ นี่ถือว่าเป็นกำไรแล้วมากๆ ผมกล้าฟันธงเลยว่าเบจิโต้จัดการได้แน่นอน ตายไหมลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูซิว่าจะ เท่าไหร่โอเคสวย นี่คือความดีของการลด damage เยอะๆนะครับ เจอด่านตีขี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไร ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังยิงตัวนี้ดีมาก ทีนี้ผมก็มั่นใจแล้วว่าผมน่าจะชนะแล้วครับ ผมน่าจะชนะแล้ว เพราะว่ากลยุทธ์ของเรามันวางแผนแบบแนบเนียนพอสมควรแล้ว ผมชนะแน่นอน คือต่อให้มันเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ damage แรงขึ้น แต่เราชิงจบก่อนได้อยู่แล้วครับ นะ เพราะต่อให้ turn นี้เราตายเราก็มีชุบจาก หก ปีอย่างที่ผมได้ว่าไป ซึ่งผมจะไม่ชักช้า ผมจะไปตายเลย เพราะผมจะรีบแปลงร่างเป็นเบจิโต้นะครับ เราจะให้โกจิต้าไปรับไม้ตายอัดซะ ให้มันตายตายไปจะได้จบๆนะครับ เออ แล้วก็ก่อนจะตาย ทำ damage ฟรีก่อนไหม เพราะว่ามันทำได้นะครับ เก็บลูกแก้วดราก้อนบอลไปก่อน แบบนี้ ฟับ อ้าว โอเค สวย แล้วก็เก็บอันนี้ไป ฟับ แล้วก็ให้โกฮังยิงนะครับ ยิงก่อนตาย นี่แหละ ทำ damage ฟรีก่อนฮะ ทำใส่บิวไป ตีเข้าสี turn หน้าก็รู้เรื่องครับผม มีแค่อย่างเดียวที่ต้องลุ้นอีกอีกรอบนึงก็คือเรื่องของการเปลี่ยนลูกแก้วครับ เรื่องของการเปลี่ยนบอลเนี่ยต้องลุ้นอีกหนึ่งต่อว่าจะเปลี่ยนสวยไหม ถ้าเปลี่ยนสวยก็จะจบไว ถ้าเปลี่ยนไม่สวยก็จะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า damage ไม่แรงขนาดนั้น มาครับ ไป ยอมตายครับผม <laughs> มีชุบอยู่แล้วโถปั๊บ เตะหลักแสนนี่เหรอ ขอแรงๆ เออ แล้วก็ให้หกปีชุบไปครับ ชุบเสร็จก็กลับมา turn หน้าเป็นการกลับมาของตัวเบโต้เพื่อน เนาะ แล้วไอ้หกปีนี่ชุบฟื้นเลือดกลับมาเป็นเลือด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ มันทำให้โกคูสามเหรียญของเราอะแปลงร่างได้อีกต่างหากด้วยนะครับ เลขแม่ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ากับเงื่อนไขแปลงร่างพอดีเป๊ะเลย อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้น กูนี่แม่งโคตร mastermind เลยว่ะ strategy กลยุทธ์แม่งเต็มเปี่ยมจริงๆ มา ก็เพื่อเป็นการการันตีว่าไอ้บิวต้องตายนะครับ แปลงร่างโกคูสาม แปลงร่างเบจิโต้ กด active แม่งทุกคนน่ะ ไป เริ่มจากโกคูสามเหลือง โกคูสามฟ้ายิงไปก่อน ทำอะไรก็ทำไปครับ ตามด้วยเบจิโต้นะฮะ ฟิวชั่น อัพ อ่ะ แล้วก็ให้เบจิโต้เนี่ยไปเล่นช่องหนึ่งเลย ก่อนจะเล่นช่องหนึ่งก็อย่าลืมกด active ด้วยนะครับ มาดู active กันก่อน นี่ ไหนๆจะได้ปิดเกมแล้วก็ขอดูความสวยงามของ active เบจิโต้ สิบ ปีด้วยครับ
お宝の威力を見せてやるか。
遠慮はしねえぞ。
ได้ไปยี่สิบสามล้าน นั่นแค่ active ไม่เป็นไร damage หลักเรามาจากการสะท้อนเท่านั้นนะครับ ไปเล่นช่องหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วขอสวยๆ ครึ่งสนามก็ผ่านแล้ว เอาดีๆ โอ้โห เปลี่ยนรอบแรกก็ได้เลยว่ะ ขอบคุณเพื่อน ไป รับประกันเลยครับว่า no limit ของแท้อันนี้ ต่อให้ลิงก์ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะโอเคแล้ว ไป โกคูสามยิงช่องสองไป ลิงก์กับร่างสามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามีลิงก์ แอล อาร์ ลิงก์กับพวกเบต้าฟิวชั่นจะดีกว่านี้นะครับ น่าเสียดาย แต่คิดว่า damage น่าจะพอแหละ เนี่ย สะท้อนสิบล้านแล้วอะ <laughs> ถ้าลิงก์มีลิงก์ แอล อาร์ มีลิงก์กับพวกโกเยต้าเขียวนะ โอ้โห คุณไม่ต้องถามครับ คุณดูมันสะท้อนขนาดที่ว่ามันยังไม่ได้โจมตีไม้ตายดิ ตีไม้ตายสามสิบห้าล้านเนี่ย อ่ะ ใส่เข้าไป ปกติไม้ตายเบโต้สิบปีเราเห็นมันหลักเท่าไหร่เอง สิบกว่าล้าน นี่มันยิงสามสิบห้าล้าน ไม่ต้องถามถึง damage สะท้อนนะครับผม เราชิงจบได้ก่อนแน่นอน มึงไม่ต้องโกรธหรอกบิวนะ ส่งเข้าโรงก่อนมันจะโกรธ <laughs> ก่อนมันจะได้ buff เอ ที เค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนมันจะตีแรงไปมากกว่านี้แล้วก็ชิงชิงจบไปก่อนเลย ติดเบิ้ลธรรมดา โอ้โห ถ้าไม้ตายเพิ่มนะ สะท้อนแรงกว่านี้หลายเท่าเลยนะครับ มา เคาน์เตอร์เท่าไหร่เนี่ย <laughs> สิบแปดล้านคูณสามอะครับ damage สะท้อนจริงของเบโต้ สิบเก้าล้านคูณสามอะ สบายแล้วมึง สะท้อนครั้งละหกสิบล้านกว่า ตอนเนี้ย เนี่ย สะท้อนครั้งละหกสิบล้านแล้วนะ อันเนี้ย แล้วคุณดูมันโจมตีปกติด้านหลังกี่รอบ นานๆเข้าคือมันสะท้อนครั้งละ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านได้เลยอะเบโต้หลังจากเราเก็บลูกแก้วนุกระเบิดระเบ้อไปนะครับ นี่แหละฮะ นี่คือวิธีในการลบล้างทุกด่านให้ออกไปจากเกมนะครับ ถ้าเรายื้อได้เข้า turn ห้าเมื่อไหร่ ใช้สูตรนี้ของผมจบได้ทุกด่านแน่นอน แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ด่านจีเลนเลโซนที่กำลังจะมาในอนาคตมันจะทำอย่างนี้ได้ไหม แต่ว่าถ้าได้ก็ลองดูครับ damage ขนาดนี้ ถ้าได้ก็ลองดู เตะเคาน์เตอร์สะท้อนครั้งละ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้าน ถ้ามัน ถ้ามันได้ก็ลองดูนะ นอกจากว่าด่านจะมีวิธีในการแก้ทางเราในการอะไรก็แล้วแต่เงี้ย ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่านี่คือความโกงของเบโต้จริงๆนะ ถ้าเรายื้อได้เมื่อไหร่ กด Active Auto Win นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย